สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวยตะลึงมุกออร่าจับในชุดเจ้าสาวแต่ชาวเน็ตแห่ถามแฟนเก่าแบบนี้เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากความสามารถสำหรับมุกวรนิษฐ์ที่แจ้งเกิดจากบทบาทของน้องจูจากซีรีส์เรื่องรักนะเป็ดโง่ประกบคู่กับพระเอกพุทธพุทธิชัยจนเป็นซีรีส์ที่โด่งดังคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแถมสาวคนนี้ไม่ได้มีดีแค่การแสดงเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการร้องเพลงสาวคนนี้ก็เอาอยู่ด้วยและล่าสุดมุกได้มีโอกาสถ่ายแบบชุดแต่งงานให้กับแบรนด์ดังอย่างอัตมาเวดดิ้งชุดแต่งงานคอลเลกชัน 2021 เรียกได้ว่าสวยปังออร่าเตะตาสุดๆเลยทีเดียวงานนี้ชาวเน็ตหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบเลยทีเดียวพร้อมกับถามกลับว่าแฟนเก่าทิ้งไปเสียดายไหมจ๊ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ